ครูทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ หัวเจี้ยวเกวลินมีแก้ว มาจากทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษา วันนี้จะมานำเสนอภาษาจีนวันละคำเสนอคำว่า เสี่ยง และว่าคิด ขอให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆทุกคน พูดตามดิฉันนะคะ เสี่ยง
เซีย
แปลว่าคิด
แปลว่าทิพ
อีกครั้งนะคะ เสี่ยง
เซีย
แปลว่าคิด
แปลว่าทิพ
สำหรับวันนี้ทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษาขอลาไปก่อน จ้ายเจี้ยน
การรองผู้อำนวยการคณะคุณครูทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ我叫ปิยภาสังชู มาจากทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษา วันนี้จะมานำเสนอภาษาจีนวันละคำเสนอคำว่า สื่อ ให้เพื่อนๆทุกคนพูดตามดิฉันด้วยนะคะ สื่อแปลว่ากิน สื่อแปลว่ากิน สำหรับวันนี้ทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษาขอตัวลาไปก่อนจ้าเจี้ยน
ท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและคณะคุณครูทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ我叫จันตการนานอนมาจากทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษา วันนี้จะมานำเสนอภาษาจีนวันละคำเสนอคำว่าถูชูกวนแปลว่าห้องสมุด ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนพูดตามดิฉันนะคะ ถูชูกวน แปลว่าห้องสมุด อีกครั้งนะคะ ถูชูกวน แปลว่าห้องสมุด สำหรับวันนี้ทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษาขอลาไปก่อนจ้ายเจี้ยน
อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะคุณครูทุกท่าน และสวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องทุกคน我叫กมลวรรณ อีดิทมาจากทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษา วันนี้จะมานำเสนอภาษาจีนวันละคำเสนอคำว่า ทิ้ง แปลว่าฟัง ขอให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกคนพูดตามดิฉันด้วยนะคะ ทิ้ง
ทิ้ง
แปลว่าฟัง
แปลว่าฟัง
สำหรับวันนี้ ทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษา ขอลาไปก่อน จ้ายเจี้ยน
และสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆทุกคน我叫พงศกรมนบุญมาจากทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษา วันนี้จะนำเสนอภาษาจีนวันละคำเสนอคำว่า จั่วแปลว่านั่ง ให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆทุกคนพูดตามกับผมนะครับ จั่ว
จัว
แปลว่านั่ง
แปลว่านั่ง
อีกครั้งนะครับ จั่ว
จัว
แปลว่านั่ง
แปลว่านั่ง
สำหรับวันนี้ทีมภาษาจีนโรงเรียนสามัคคีศึกษาขอลาไปก่อนจ้ายเจี้ยน